ดาวเดียวผมก็จะขึ้นแรงแดงแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเจอดาวอาถรรพ์หรือไม่ ไป คลิปนี้ไม่มีวันตัดนะครับผม นะครับ บนจังหวะนี้ผมก็ได้มองซ้ายมองขวาพร้อมกับไม่มีเหี้ยอะไรนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ต้องอัดคลิปไปดูเองเลย
First blood. Triple kill.
เอาเวจีลงไปแบบง่ายดาย ว่าใช่และ ว่าใช่และ รูปเกมแบบนี้ อีกไม่นานและเราจะนำขึ้นศาลแล้วเขาก็จะตามมาถึงแล้วก็นำสี่ศูนย์ ทรงนี้ใช่และ ผมคิดว่าดาวอาถรรพ์ไม่ได้จริงหรอก มาพวกก็เจอมาตัวนี่แหละ อ๋อก็เยอะขนาดไหนเหรอแพ้ประมาณยี่สิบตารวดนะครับ บัตรป้องกันดาวก็หายตัวเลยดิถามทำไมวะ ผมก็ดันมานานนะครับถึงจะถึงตรงนี้ได้เพราะว่า ไม่น่าไปเล่นกับเพื่อนเลยครับเล่นกับเพื่อนแล้วสุ่มเจอเพื่อน เล่นกับเพื่อนผมแล้วสุ่มเจอเพื่อน เหมือนตอนนี้เจอเพื่อนที่จริงใจเพราะ เพื่อน
Double kill.
กิล cooldown อยู่
สองนี่ก็ชนะไปอย่างง่ายดาย ว่าใช่แหละทรงนี้ว่าใช่แหละ เราก็ได้เลือกปืนและเลือกเหตุ ที่ที่จะเอาไปอมจะอมในกินเกม แล้วหลังจากที่เราเลือกปืน เราก็ได้หันวิถีทางกระสุน เข้าสู่ข้างหน้าเพื่อที่จะซัดเขาลงอเวจีลงไป หนึ่งตัว ถ้าเป้าเราก็ดีนะ เหมือนจะไม่มีเราก็เลยวิ่งไปข้างหน้า
First blood.
ว่าเราก็เหมือนจะไม่มี ดาวใช่ไหม โอ้
Double kill.
โอเค เมื่อรูปเกมแบบนี้เราจะชนะหรือเปล่าวะเหี้ย ก็ต้องมาดูที่เกมนี้ ไปกันต่อ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ของอยู่นี่
จังหวะนี้เราก็อยู่มานี่ด่าน อืมอืมความโทเปียใช่ใช่ใช่จำได้ แล้วเราก็วิ่งอ้อมไปเหมือนจะไปเปิดหน้าเขา แต่ผมก็กลัวเราเขาโดนเปิดหน้าเราเหมือนกันนะครับ เนี่ย ผมก็วิ่งมา แบบปกติเหมือนเดิมเลยด้วย เพื่อนก็ไปเกิดใหม่ในที่สุด กลัวใช่แหละกลัวแปลกๆละกลัวอะไรไม่ใช่ละอ้าอ้า กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว กลัวแปลกๆนะ
First blood.
กลัวได้แปลกๆแล้ว
ขอบคุณนะ
แต่อย่างน้อยตอนนี้เขาเขาก็เหลือเพียงหนึ่งตัว ได้เหมือนกำลังจะดึงเพื่อน นี่ซัดเข้าหน้าขมำลงไป นี่ตัวเที่ยวเวจีซีไปนะไอเวน และตานี้ทุก สรุปว่าดาวอาถรรพ์ไม่มีจริง โคตรขี้มูเลยว่ะดาวอาถรรพ์แม่งปัญญาอ่อน และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม